ต้อง156ฉันมีแบบแปลอัตโนมัติด้วยนะเว้ย นะ ขอเยอะมากเมื่อวานบอกแล้วว่าถ้ามีของจัดให้
ก็วันนี้เอามาลงเลย60
เรื่องจริง
ลูกไม่ใช่วันนี้
60 ลูก จุกจุก วันนั้นลูกค้าจะเอา5 ลูกของไม่พอพี่โกรธตัวเอง เอามาแม่งเลย60 ลูกดูสิ แข่งกันดูซิใครจะเก่งกว่ากันลูกค้าหรือเรา ลูกค้าจะขายเก่งหรือเราจะลงเก่ง
ลงเก่ง
นี่น้องที่ร้านลงจนบั้นเด้าเสียเลย
บัน มือ
ใช้งานไม่ได้แล้ว
เอว เขาเรียกเอว
อ๋อเอวเหรออุ๊ย มันนองจริงเลยบั้นเด้า
โดนอีกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวโดนบล็อกอีกเดี๋ยว
ปิดการมองเห็น
คำสบถ
อย่าปิดการมองเห็นฉันเลย
คำสบถ เธอดูป้ายสิ
โอ้โห
มาเป็นพวงแบบเนี้ย
ลดไป900 บาทคุณพระ 2,000 พอ
Dockers ก็คืออย่างเงี้ยป้ายห้อยมาแบบเนี้ยดูดิใหม่ไม่ใหม่
Dockers 2,000โอนมา 2,000 พอพี่ค่าส่งจ่ายปลายทางได้เลยไม่มีใครขายแล้ว 2,000 น่ะเกรดดูเกรดด้วยนะ นี่ไง
ไม่ได้ใส่อีกแล้ว
ดูเกรดนะจ๊ะไม่ใช่ดูแต่ราคา อุ้ยเดี๋ยวโชว์เลย
ใช่
ลูกค้าในไลน์
อุ้ยเธอก็เข้าใน YouTube ไปสิเนี่ย
ไม่ใช่ลูกค้าในไลน์บอกว่าซื้อแบบนี้มานะเสียครึ่งลูก เมื่อเช้าทักไลน์
ดูดิขาวเนี่ย
ขาวผ่องเป็นยองใย
เราขายเนี่ยกี่ปีที่แล้วเราขายอยู่ 2,900 นะเธอเรามีหลักฐานนะเราไม่
โอ้ย 2,900 ก็หัวแทบแตกลูกค้า
ได้พูดลอยๆดูสิดูความ 2,000
ให้ดูทุกตัวด้วย 2,000 ก็ให้ดูว่า
เราขายแบบ ถ้าเราบอกว่าโปรก็คือโปรจริงๆอุ๊ย
ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยนะจ๊ะพี่จ๋า อะไรวะ
เดี๋ยวโดนบล็อก
มีเยอะนะลูกค้าหลายร้อยลูกนะ
เราฉันโดนบล็อก
รับรีดไหมคะไม่รับเลยจ้ะคุณพี่จ๋าไม่ทันเลยพี่เอ้ย ทุกวันนี้ อยากมีสัก48 ชั่วโมงเบนอยากได้รายได้พิเศษเวลารับรีด
ลี
ลี
ใครเอารีวิวพิมพ์รับรีวิวมานะ
ยีนขาสั้นป้ายแดงเหลือกี่ลูก ลีกแล้วราคา 2,000 คุณพี่
7-8ลูกมี
ปกติ 2,900 นะ
ดูสิใหม่ๆเลย ยิงขาสั้นแดงมีหลายลูกอยู่รับยอดได้
พี่ทิพย์
รับยอดได้ เอาอันนี้
อ๋อส่งแยก
เนี่ยลูกค้า
ถ้ารับรีวิวพิมพ์มาเลยคุณพี่โปรโมชั่นนะ 2,900 ไม่ขายนะขาย 2,000
ใครจะซื้อเนี่ย
แล้วป้ายเนี้ยขายมาหลายปีเดี๋ยวฉันเปิดให้ลูกค้าดูก่อน
ใครจะซื้อซื้อเลยตอนนี้ลงให้เยอะจริง
60 ลูกใครไม่เชื่อมาเหมาโอนตังมาสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ดูสิ ดูสิดูงานนะคะ
เซ
ไม่ใช่งานแบบไม่สวยนะลูกค้าคืองานสวยแต่เรามีสต็อกเยอะจริงๆเรามีหลายร้อยลูกนะคะทำให้เราเนี่ย
เยอะมาก จะต้องเอามาเซล
ซื้อเราก็ซื้อได้ราคาโปรด้วย
ซื้อเยอะ ซื้อวอลลุ่มที่เยอะลูกค้าก็ได้ของแบบราคาถูก
ใช่ ถ้าไปซื้อ10-20 ลูกมันก็ไม่ได้นะราคาแบบนี้นะพี่นะ
ใช่จ้า
นี่ค่ะ ซื้อได้ซื้อเลยมันคุ้มมันถูกมันแบบ อุ้ย
ดีกว่า
บัดแรงไปหน่อย
โอ้โหรีวิวตั้งแต่เบนยังผอมอ่ะ
โอ้อันนี้คือปีที่แล้ว มีไหม
ดูดินี่เบน
มี2,000กะมีราคามี
ไม่ได้ใส่ราคา
ดูสิ
โอ้โห
เหลืองสดใส
เหลืองมากเลย อ่ะเบนฟังดีว่าพูด 2,900 เมื่อไหร่บอกนะจะให้ลูกค้าฟัง
เหลืองและชมพูชมพูแล้วฟ้า
โอ้ โหฟ้า
ฟ้าแล้วเขียวนั่นมาสิเขียวเหลืองพาสเทลมาดิ
ไม่ วางสลับกัน อะไร
เห็นตัวเองแล้วตลกอะ
อะไร
อะไรเล็กวะ
ไอ้รถถัง
ไอ้รถถังอยู่ด้วยเหรอ
นี่ไง
ไอ้รถถังมาด้วยเหรอ โอ๊ย
ไอ้รถถังตัวเล็กอยู่เลย
รถถังมาได้ไงวะ
โอ้ยลูกค้าสวยจังอยากถ่ายรูปเอ้ยเอาวางอีกตัวหนึ่งดิ
โอ๊ย ลุงเจน
ล
ลี
ไม่เคยได้ถ่ายรูปเลยลูกค้าเอ้ย โอ้โหอ่ะเธออ่ะดู 2,000 ใครรับรีวิวพิมพ์มา
ฉันอยาก นี่
ปกติไม่เคยได้สีเยอะขนาดนี้เลยนะ
สีสวยจังมารอบนี้โอ๊ย
เฮ้ยแยก พูดราคายัง นะ เดี๋ยวเขาหาว่าเราโกหก
เหลืองอีก
45 กิโลประมาณ
โอ้โห ลูกค้ามาอีกแล้วเมื่อกี้ก็ป้ายห้อยเป็นพวงอันนี้ก็ป้ายห้อยมาแบบนี้อีกแล้วตัวนี้
รีวิวให้พี่ F กันไม่ทันไปเลยนะจ๊ะ
อุ้ย 30 เหรียญนะนี่
ค่ะ 2,900 บาทค่ะเป็นไงบอกแล้วว่าจริงๆ
ได้ยินไหม
2,900 45 กิโลประมาณ 140
นี่30 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่วะ
โอ้โห
เป็นเงินไทยตัวเท่าไหร่
คูณสิ คูณเท่าไหร่34มั้งคูณ30โอ้โห1,020 บาท
เนี่ยลูกค้า
เซนจอน เมื่อกี้ใครได้ยินมั่งที่ใครพูดอ่ะ 2,900 บาทอ่ะบอกแล้วว่าราคาจริงๆเราขายอยู่
ใส่ผิด
2,900 แล้วซึ่งเรามาโปรจริงๆเราไม่ใช่ว่าเอาของใหม่ไม่เคยขายมาแล้วมาโปรนะคะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ขายประจำลูกค้าเก่าเนี่ยซื้อกันตั้งแต่ 2,900
ขายตั้งแต่รถถังยังตัวเล็กๆอ่ะเมื่อกี้
รถถัง2 ขวบแล้วนะ
เดี๋ยวให้พี่เจ
รถถัง 2 ขวบแล้วนะ
นี่ดูดิดูรถถังดิ
ลี
โหเบนเดฟมากเลยเบน
เบนหอมมากเลยตอนนั้นอะ
เบิร์เห็นปะ แล้วดูทุกวันนี้ดิโอ้โห ใครกินในเบนซ์เข้าไปเปล่าวะ ล
<laughs> ลีกีแล้ว
คลิปในตำนาน
คายออกมา
อุ้ย
คายเบนซ์ออกมา
งั้นอันเนี้ยประมาณ2 ปีแล้วนะพอรถถัง2 ขวบแล้ว2 ขวบแล้ว
เราขายมาตั้งแต่เรายังไม่ย้ายมาที่นี่อ่ะเธอ
เอออุ้ยพูดถึงความหลังอีกแล้ว
ใช่เราขายตั้งแต่เรายังไม่ย้ายมานี่เลยนะ
ลูกค้าเอ้ย
3 ปีละต้องมีอ่ะ
เออจริงๆลูกค้าลีกแล้ว
อืม
นึกว่าหมาตาย
ก็เนี่ยรถถัง ยังรับมาใหม่ๆเนี่ยแล้วตอนนี้รถถัง2
เออ
ขวบแล้วอะ
ยังเอามาทำงานได้ตอนนั้น ตอนนี้ขึ้นรถไม่ได้แล้วรถเต็ม
เดี๋ยวนี้เอามาไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้
ซื้อปีที่แล้วก็ 2,900 เห็นไหมพี่เฉลิมพล
ใช่ พี่หนูเอามาเซลล์จริงๆหนูไม่ได้โกหก
เออสีสวยอ่ะเอาไปไว้ด้วยกันเลย
ตัวนี้สีม่วงพาสเทล ถ้าโปรก็คือโปรจริงๆพี่
40โล 140 ตัวบวกลบค่ะ
ไม่กินสตรอเบอรี่ค่ะไม่กินสตรอเบอรี่
กินแต่อะไร
สตอเขียว
สตอเขียวๆอ่ะพี่ชอบเหม็นดี ชอบอะไรเหม็นๆนี่คนหรือกระสือวะเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นสีคลุมโทนนะคะบอกเลยขอบอกเลย
โอ้ยแต่ถ้าใครได้สีแบบพาสเทลก็เอาไปจับเซตกันได้นะ
ราคาได้เด้อใครซื้อมาเลย 2,000 ค่าส่งปลายทางไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บนะพี่เมฆเดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า
เออใช่ไง
จะได้ไม่ต้องรีวิวบ่อยๆ อย่าเพิ่งเก็บเข้านะ
ใครจะรับมาเลย 2,000 เพราะอะไรเศรษฐกิจไม่ค่อยดีพี่ช่วยกัน ทุกอย่างราคาขึ้นนะแค่ซื้อกระสอบขาวอ่ะ ซื้อมา 4,000 ใบค่าจ่ายเพิ่มอีก 10,000 อ่ะ ไม่ใช่ขึ้นน้อยๆนะ
ซื้อกระสอบ100,000
เออ จนเจ้าของร้านเขาบอกโอ้โหใจถึง
ไม่ บัญชีนี่งงเลยฮะบัญชีบอกฮะซื้อกระสอบ100,000เลยบอกใช่
เออ ไม่รวมถุงนะ
ซื้อถุง90,000ซื้อกระสอบ 100,000พี่คิดดู
98,000 เออ เกือบ 200,000 นะพี่ซื้อแค่ถุงแพ็คกับกระสอบยังไม่คิดก็เทปเลย
แล้วเราไม่ได้แบบมาบวกต้นทุนลูกค้าเลยนะ
ไม่บวกเลย
คือโอ้โหแล้วแถมยังมีราคาโปรให้อีกโอ้โห
โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ
ใจนี่แบบ ใจถึงพึ่งได้นะฮะ
เออ
มาเลยมาจัดกันเลย อุ้ยผ้าลินินแน่เลยตัวเนี้ยมันจะมีผ้าเป็นผ้าคอตตอนนะพี่เห็นปะ
ส่วนใหญ่คอตตอนนี่ลินินเหรอ
ว่าแหละ แต่ถ้าตัวไหนเป็นลินินบางคนก็ทำราคาได้
เออลินิน 100%จ้ะ
พอจับไปมันรู้เลยเนาะ
จับไปรู้มือเลยพี่ดูทรงนะแต่ละป้ายแต่ละบริษัททรงเขาจะไม่เหมือนกันนะคะคุณภาพก็จะต่างกันตามบริษัทที่ผลิตนะคะ
สวยว่ะ สีนี้ก็เอาไว้ทำเป็นเซ็ต
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกาปีผ้าเหมือนกัน4-5ส่วนผ้าเหมือนกันแล้วทุกบริษัททุกป้ายมันจะคุณภาพเหมือนกันออกสไตล์เดียวกันไม่ใช่นะคะ
มันก็จะมีข้อต่างบ้างนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
แต่ที่เราขายทุกป้ายเนี่ยคือเรา
คัดสรรมาแล้วพี่
คัดแล้วว่าเฮ้ย
ไม่ใช่คัดทีละตัวนะหมายถึงคัดบริษัท
ใช่ ทรงมันสวยผ้ามันสะอาดแล้วก็
ลูกค้าติด
ลูกค้าติดใจซื้อซ้ำ
ลูกค้าเอาไปซื้อซ้ำลูกค้าเอาไปขายได้ถ้าเขาขายได้เขาจะกลับมาซื้อซ้ำนะคะ APT9 เนี่ยพี่
ถ้าป้ายไหนไม่สวยเราก็
อุ้ยเราเปิดตั้งหลายป้ายเนาะเมื่อก่อนอะอุ้ย5-6
ไม่ขาย
ป้ายอะเลิกขายไปแล้ว เอาออกหน่อยสูงละ
เนี่ย
สีคุมโทนเนี่ยพี่สวยๆเลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยค่ะ 10% บวกลบ
สีคุมโทนเดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยก ต้นทุนแค่10 กว่าบาทนะพี่เห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่า
คุ้มค่ะ
ราคามันจะแพงนะ ต้นทุน10 กว่าบาทขายกันแบบ ต่ำๆ50 บาทอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
โอ้มันกำไรอยู่แล้วอ่ะ
ถ้า 50 บาท100ตัวก็ 5,000 แล้วนะ
โอ้กำไรเห็นอยู่แล้วนะพี่นะ
แล้วอีก 40ตัวอย่างเงี้ยโอ้โห50 บาทก็เท่าไหร่แล้วพี่7 5 4 5 20 7,000 ลงทุนแค่ 2,000 กำไร 5,000
มีลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่งอะเห็นปะที่เราหยุดแล้วเขาให้เรามาเปิดให้แล้วมาเอา3
ขายไม่ได้เชียวเหรอ
ลูกอะ ขายดีมากเลยนะ
เขามาจากต่างจังหวัดเลยนั้นอะ
เขาสั่งตลอดเลยนะ ไม่เกิน2 วัน 3 วันก็สั่ง2 วัน 3 วันก็คือสั่งไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่เหมือนกัน
ขายดีเนาะ
แต่บางคนคือขายเร็วอ่ะพี่
กางเกงวอร์มแบรนด์ล้วนไม่มีค่ะ วอร์มหมดเกลี้ยงโกดังเลยหมดแล้วเนาะดอกไม้ ตู้ไม่มีมาหลายตู้แล้วอะวอร์ม
อยากจะบอกว่าไม่ต้องเอาไปขายแพงเราขายแค่50
อุ้ยเดี๋ยวต้อง
บาทแต่เราขายไว
เน้นจำนวน
ดูดิขาวไหมล่ะ
ขาวก็ขาวคุณพี่ขาวผ่องเป็นยองใย
สะอาดจ้ะ
ตัวเปื้อนเสียบ้างก็เล็กน้อยนะคะไม่เยอะ พออยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ค่ะ เดี๋ยวเอาเอี้ยมยีนมา
ไม่ขาดทุนพี่หนูไม่เคยเห็นใครบอกว่าขายขาดทุนเลยนะรุ่นเนี้ย
เอี้ยมยีนป้ายส้ม โอเวอรอลยีน
เนี่ยตัวนี้ก็ 100% ลินิน ตัวหนังสือโคตรแบบ 100% ลินิน
จกอะไรมาวะ
มือ มือดำมากเลยเนาะ
เสื้อยืดแบรนด์ล้วนก็ไม่มีค่ะลูกค้าเราจะมีแค่เบอร์1เบอร์2เบอร์3ลีกแล้วอุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
มีสีฟ้าอย่างสวยเลยว่ะ
ลูกนี้สวยมากเลยนะ
สวยแต่ยังไม่มีเจ้าของนะบอกก่อนใครจะเอารีบทักมาอู้ย
รับได้นะคะอุ้ยชอบอ่ะ
เห็นสีเขียวแบบ ฉันอยากกินไอติมมะนาวเลยอ่ะ
ถึกใจปะ ถึกใจอยากกินไอติมเหรอ
ไอติมมะนาวอ่ะสีอย่างเงี้ย
เป็นไง เป็นไง
ดาร์กช็อกไหมล่ะ
สตรอเบอรี่
ดักช็อกในตู้เย็น เป็นเดือนได้ไม่หมดเลย
โอ้ทุกวันนี้กินแต่ไอติมดักช็อก ลีค่ะ
ไง
วันนี้
แบรนด์ก็แบบ
ปากเป็นนกกระจอก
ดิ ลี
มุกว่า กินอะไรมาวะ
เริ่มหายแล้ว ทาวัสลีน
อ๋อ โอ้โห
อุ้ยสีเหลืองไข่ไก่สวยมาก
สวยมาก สีนวล
เดี๋ยวเราจะแยกเซต้สีนี้ด้วยนะสีคุมโทนเนี่ยสีแบบเนี้ย
โอ เออ สีครีมแยกเลยแยกเลยอุ้ยไม่เคยได้ถ่ายรูปเลยลูกค้าเอ้ย
เดี๋ ยวคัดเอา
เอาวางทับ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 ไปเลย
ขอรีมาก่อน
เออ
ขอรีมาให้ลูกค้าแคป ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวเราถ่ายเอง
รับรีวิวได้เลยจ้า
โอ้ยโค้งสุดท้ายเลยเนาะแม่แม่จัดโค้งแบบสุดท้าย
ใช่คุณพี่ สนใจค่ะ สั้นผู้ชายหมด พี่ชายล้วนหมด รอบนี้ตู้มาไม่มีมาสักลูกเดียวเลย
มีเกตด้วย
เดี๋ยวแค่จะถ่ายรูปให้ดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่เคยลงรูปเลย แต่ว่าขายแบบเห็นไหม เติมตลอดนะ เออ เนี่ยสีเห็นไหม เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ
ขายไปประมาณ เกือบพันลูกแล้วมั้ง
แคปหน้าจอเลยจ้ะ 2,000 บาทเท่านั้น ปกติ 2,900 ลดไปเลยกระสอบละ 900 บาทนะเหลือ 2,000 บาท ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งเลยจ้ะ ใครรอยีนขายาวนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ
เอี่ยม